การบินไทยรักคุณเท่าฟ้ากลับมาแล้วค่ะ เข้ามาเทรดในตลาดหุ้นไทยอีกครั้ง หุ้นก็พุ่งขึ้นได้อย่างร้อนแรง ทั้งที่เพิ่งผ่านพ้นการฟื้นฟูกิจการ โดยนับจากวันที่เริ่มกลับเข้ามาเทรดนะคะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา เปิดที่ 10 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง จนทำให้มูลค่า Market Cap มาอยู่ที่ 4.4 แสนล้านบาท ติดท็อป 1 ใน 10 บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะที่เหล่าโบรกเกอร์ก็ต่างให้เป้าหมายหุ้นการบินไทยที่แตกต่างกันไปดังนี้ค่ะ เริ่มจากบล. CGSI ให้เป้าหมาย 13 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น บล.กสิกร 12 บาท 50 สตางค์ บล.หยวนต้า 10 บาท 70 สตางค์ บล.ทิสโก้ 10 บาท 40 สตางค์ บล.พาย 9 บาท 60 สตางค์ บล. Innovest X 7 บาท 80 สตางค์ อย่างไรก็ตามหุ้นการบินไทยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาทะลุเกินเป้าหมายไปแล้วที่ 17 บาท 80 สตางค์ค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ดังนั้นยังคงต้องติดตามกันต่อนะคะว่าหุ้นการบินไทยจะทะยานขึ้นต่อได้
มันยอดมาก
หรือมีการเทขายทำกำไร การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ